Audio Jungle.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ผมก็มางานเปิดตัว Galaxy A สามสิบ และ A ห้าสิบ ในไทยนะครับ ไปดูกันมาอันนี้คือ Galaxy A ห้าสิบ ส่วนฝั่งนี้คือ Galaxy A สามสิบ นะครับ ความแตกต่างสองตัวนี้ก็คือในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ ตัว A ห้าสิบ จะให้กล้องมา สาม ตัวด้วยกัน ส่วน A สามสิบ ให้กล้องมาแค่ สอง ตัวนะครับ แต่ก็มีเลนส์วายเหมือนกันนะครับ ส่วนงานประกอบโดยรวมแล้วนะครับ เนียบทั้งสองตัวเลยนะครับ งานประกอบดีมากแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องค่อนข้างบางนะครับ ดูหรูหราสวยสวยเก๋นะครับสำหรับสเปค Galaxy A สามสิบ นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วเป็นหน้าจอ Infinity U เหมือนกันนะครับ ความละเอียด Full HD Plus ด้วย ส่วนความแรงตัวนี้ใช้ Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ นะครับ Octa Core หนึ่งจุดแปด GHz ก็เล่นเกมได้กับ RAM ที่ทาง Samsung เอามาขายในไทยนะครับ จะเป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ กล้องหลังให้มา สอง ตัว มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลเหมือนกัน เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วยนะครับสำหรับ Galaxy A ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ Infinity U ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ส่วนความแรงใช้ชิป Exynos เก้าหกหนึ่งศูนย์ Octa Core สองจุดสาม นะครับ เล่นเกมได้สบายเลยผมจะบอกให้นะครับ แล้วก็ตัวแรมนี่จะเต็มให้มาถึง หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยทีเดียว ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็เป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ราคาหมื่นต้นๆได้ Type C สุดยอดนะครับ ดีมากๆ แล้วก็จุดเด่นตัวนี้นะครับก็คือกล้องถ่ายรูปนะครับ มาพร้อมกล้องหลังถึง สาม ตัว มีเลนส์ Ultra Wide ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ ไม่ว่าจะถ่ายมุมแคบมุมกว้างตัวนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็มีเลนส์ depth เอาไว้ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอด้วย ส่วนตัวหลักนะครับให้มาถึง ยี่สิบห้า ล้านพิกเซลเลยทีเดียว กล้องหน้าก็ ยี่สิบห้า ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งาน หนึ่ง วันได้สบายเลยนะครับ แล้วก็รองรับ fast charge ของ Samsung ด้วยนะนี่ระยะปกติ ระยะวายโอ้โห กว้างมากๆนะฮะ อันนี้ปกติ และนี่วายโอ้ฮะ นี่วายนี่ปกติ ดูนะครับ แตกต่างกันมากเลยสำหรับการใช้งานทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ลื่นมากๆเลย ยู ไอ ตัวใหม่ Samsung เนี่ยเสถียรสุดๆเลยนะครับ นี่กดมาปึ๊บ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 ปั๊บเลยนะครับ เร็ว และทั้งสองตัวนี้นะครับก็มีระบบเสียง Dolby Atmos เหมือนกันเท่าที่ลองฟังเมื่อกี้นะครับแตกต่างกันเยอะเลยนะครับมีระบบเสียง Dolby Atmos ฟังเหมือนเหมือนอยู่ในโรงเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ Galaxy A30 เปิดตัวในไทย เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วน a50 หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่อนข้างถูกเลยนะครับได้วัสดุดีนะครับกล้องเลนส์วายแบตอึดนะครับราคาแค่นี้นะถือว่าไม่แพงนะวันนี้ผมก็มีแค่นี้ไปแล้ว